เดินทางปลอดภัยเด้อเราเด้อ เดินทางปลอดภัย ไปแล้ว งานนี้ให้เราใช้เดียวเลยครับ นี่ นะครับ เอส เจ็ดร้อยเลยครับ เดินทางปลอดภัยครับไปทาง อุตรดิตถ์พุ่นละ โอ้ โอ้ จัด ก็งงเหมือนกันเลยครับ งงงง ปกติรถคันนี้มันดับสวิตช์กุญแจไม่ได้นะ วันนี้พอเจ้าของมาครับเดินทางมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ มาก็กะว่าจะขับกลับนั่นแหละ แต่ว่า เขาสอบถามผมแล้วว่า มันขับกลับดีไหม ผมก็เลยบอก เขาขับกลับได้ครับแต่ว่า ปัญหาคือถ้าเจอ อ่า ด่านจราจรไม่เท่าไหร่นะ ทางหลวงขนส่งนะก็จะ ลำบากหน่อยครับกว่าจะเดินทางไปถึงก็ หลายด่านเหลือเกิน ผมเลยบอก แนะนำมาขึ้นรถสไลด์เลยดีกว่าครับเจ้าของเลยก็เจ้าของเขาเลยบอกโอเคแบบนั้นก็ได้ มันก็สบายดี อันนี้รอรถสไลด์นะครับ เดี๋ยวให้เราน้อยกลับลำก่อน เดี๋ยวเดินไปดูก่อน เดี๋ยว ใครให้มาผูกวัวนี่ ฮะ จ่ายค่าคุ้มครองมา มา โอ้ย ค่าคุ้มครอง มา ขวดน้อยขวดน้อย เอามาขวดน้อยอ่ะ ขวดน้อย
นี่ก็นี่ไงเนาะ
<laughs> โอ้
เอาเป๊ะรอจะเป๊ะมวย
ฮะ
เอาเป๊ะ
สวัสดี
เอาเป๊ะ
เขมรบ่
มันมีเสื้อสาย
ฮะ
เหมือนบุรีรัมย์
เขมรบ่
เหมือนบุรีรัมย์
เขมรบุรีรัมย์
ครับ
อ๋อนึกว่าเขมรต่ำ
โอ้ไม่ใช่หรอก
เขมรสูงบ่
แค่ชุดก็ เอาไอ้นี่ใส่มาเลยชุดอ่ะ
เออ ฮะ
ไอ้ชุดอ่ะไม่ต้องทำการประเทศไทยหรอก
เออ โอ้ ปั่นลมอยู่ครับ เออ เอสเจ็ดร้อย หัวเอียงหัวเอียงฝั่งคนขับ ไอ้ที่หัวเอียงผมรู้แล้วเพราะอะไรครับ ไม่ใช่ถุงลมนะครับ เป็นกับฝั่งที่ หัวมันสูงอ่ะ โชคมันหายครับ มันก็เลยไม่มีอะไรดึงไว้แต่ฝั่งคนขับมีโชคอยู่ ลื่นไหมนี่ลื่นไหมนี่ โอ้ย ดีเอลยังดีเอลยัง โอ้ ลื่นเส ถอยถอยถอย แล้ว เอกเอก เอก เอก โอ้ เอาเอาล้อขึ้นหน่อยได้ลมขึ้นหน่อย นี่ เป็นได เอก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  โอ้โห โอเคไป เป็นไดพี่น้อง อ้าวลมหมด <laughs> ลมหมดเลย โอ้ ตาย เจอที่รั่วเลยครับ น่าจะเป็นสายรั่วตรงเกียร์ ไอ้เจ้าของเขาไปจัดการเองครับเพราะว่า ขายตามสภาพ ถือว่าคุ้มอยู่ครับคันนี้ โคตรคุ้มเลยแหละ อ่ะบัตรลงแป๊บหนึ่ง โอ้ เสียงไหม ไม่เสียงเป็นไหมเนี่ย โอ้ โอ้ ดับเลย พูดนะ ดับสวิตช์กุญแจได้เหรอ รั่ว รั่วตรง แป้นเหยียบเหมือนกันนะเนี่ย ลมรั่ว รถจอดนานก็ธรรมดาครับ เช็คนิดหน่อยครับ ไม่อยู่มันดับสวิตช์กุญแจได้วะ เออเนาะ หรือตรงกล่องฟิวมันแห้งหรือเปล่า เออ น่าจะใช่ โอเคครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับเดี๋ยวรอรถสไลด์มารับครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ